สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุด และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านคะ ดาวพระราหูย้ายครั้งนี้จะเป็นการย้ายครั้งใหญ่ และดวงชะตาของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านเปลี่ยนแรงเลยนะคะ ดวงชะตานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ว่าเปลี่ยนแบบพลิกชีวิตกันเลยทีเดียว พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง มีโชคมีลาภด้านใดบ้าง ท่านจะต้องตั้งรับยังไงสำหรับการ ย้ายของดาวพระราหูครั้งนี้มารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวพระราหูย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ซึ่งก็อีกไม่นานนี้นะคะ จะย้ายไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนค่ะ ปี 2569 ปีครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญดาวพระราหูเป็นดาวการเงินและย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีมังกร ฉะนั้นหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ให้ท่านลองสังเกตดูก็ได้ การเงินของท่านจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากที่ผ่านมาการเงินติดขัดมีปัญหา หาเท่าไหร่ก็ไม่พอจ่ายภาระหนี้สินก็ไม่ลดน้อยลงเลย มีแต่จะเพิ่มขึ้น บางช่วงนะคะ ต้องใช้จ่ายเงินแบบจำนวนเยอะๆ เรียกได้ว่าการเงินเข้าขั้นโคม่ากันเลยทีเดียวสำหรับบางท่าน ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แต่พอหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป การเงินของท่านจะค่อยๆคลี่คลายเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ดาวพระราหูจะนำผลประโยชน์มาให้กับท่าน โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะได้รับโอกาสดีๆด้านการเงิน ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ นะคะ ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษา ค้าขายกับชาวต่างชาติ ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ หรือท่านใดที่ทำงานกับบริษัทกับชาวต่างชาตินะคะ นั่นก็หมายความว่าทำงานที่ต่างประเทศ งานของท่านจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างชัดเจน งานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง สินค้าขายดีได้รับความนิยม บวกกับความขยันพรีเซนต์เก่งนะคะ เรียกได้ว่าเชียร์ลูกค้าพูดชักชวนลูกค้าดีมาก เก่งมาก บอกเลยว่ายอดขายปังมาก ในเมื่อเรารู้แล้วว่าดาวพระราหูนำเงินมาให้ ท่านก็ลองนำไปปรับใช้กับตัวท่านเองดูนะคะ ท่านใดที่ค้าขายทำยังไงก็ได้ลูกค้าจะอุดหนุนท่านเพิ่มขึ้น หรือตอนนี้มีแค่งานประจำแต่อยากมีอาชีพเสริม ลองดูนะคะว่าท่านสนใจอะไรเป็นพิเศษไหม ให้ท่านเอาตัวเองเข้าไปสัมผัส เข้าไปเรียนรู้และนำมาปฏิบัตินะคะทำเป็นอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจำก็ได้ ท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติดี อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นทำงานต่างประเทศดี มีความเจริญก้าวหน้า เป็นเจ้าของกิจการปังมาก ท่านใดที่อยากจะนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอด ท่านจะค้นพบโอกาสดีๆนะคะ พบช่องทางการขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจ แต่ท่านจะต้องดูให้ดีๆสำหรับการลงทุนแต่ละครั้ง ท่านจะต้องศึกษาให้รู้จริง รู้ทางแก้ทางออก หากมีปัญหาก็อย่าหลงเชื่อหากมีปัญหาท่านมีทางแก้ทางออกนะคะ คือพูดง่ายๆ การลงทุนถ้ามีปัญหาท่านสามารถแก้ไขได้ สามารถทำได้เลยค่ะ และอย่าหลงเชื่อหากมีคนมาชักชวนท่านนะคะ ไปลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนประเภทลงทุน100อีก10วันได้มา 1,000 บาท หรือนำเงินแค่นำเงินไปลงทุนนั่งรออยู่ที่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคนจัดการให้ข้อนี้ห้ามทำ อย่าลืมว่าไม่มีอะไรที่ให้ผลกำไรงาม ทุกการลงทุนย่อมค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องเหนื่อยต้องออกแรงนะคะ เรียกได้ว่า ออกแรงแถมต้องใช้ความคิดท่านจึงจะได้เงินฉะนั้น ให้ท่านระมัดระวังการลงทุนนะคะ เพราะจิตใจของท่านจะมีความกล้ามากขึ้น ใจใหญ่กล้าได้กล้าเสีย และท่านจะคิดเรื่องการหาเงินอยู่ตลอดเวลา ให้ระวังการตัดสินใจ แต่หากท่านละเอียดรอบคอบบอกเลยว่างานการงานการเงินดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือ ท่านใดที่ดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นแบบชนิดที่ว่า ใช้คำว่าร่ำรวยได้เลย จากฝีมือของท่าน จากการทำงานของท่าน จากความขยันของท่าน บางท่านได้เป็นเจ้าของกิจการ เปิดร้านเปิดคาเฟ่ จากลูกค้าจะได้ มาเป็นนายของตัวเอง บางท่านมีทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิตนะคะ ได้บ้านได้รถเครดิตดี หากมีทรัพย์สินอยู่แล้วทรัพย์สินของท่านก็จะเพิ่มขึ้น มีคนนับหน้าถือตาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำสายงานราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ บางท่านฐานเงินเดือน มีการปรับเปลี่ยนรายได้ มีรายได้พิเศษจากงานประจำให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงจริงหรือไม่ การเงินดีขึ้นจริงไหม มีเงินใช้จ่ายคล่องมือขึ้นจริงหรือไม่ ภาระหนี้สินบางอย่างที่ท่านมีอยู่ก็ลดลง ปัญหาหนักๆเรื่องเงินเงินทองทองจะได้รับการแก้ไข บางท่านจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูน มีรายรับมากกว่า1ช่องทาง หาเงินเก่งนะคะ และที่สำคัญหาเงินเก่งหาเงินคล่อง เจรจาเด่นวาจาเรียกทรัพย์ ถ้าท่านเป็นคนโสด แต่ว่ามีคนคุยก็มีโอกาสตัดสินใจแต่งงานกัน หากโสดสนิทก็จะพบเจอคนที่ถูกใจและเพียบพร้อมนะคะ เรียกได้ว่าหน้าที่การงานดีฐานะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ท่านสามารถรับได้ เป็นปีที่ดีๆของท่านนะคะชาวลัคนาและชาวราศีมังกร ให้ท่านลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะ ปรับเปลี่ยนการแต่งกายปรับเปลี่ยนด้านความคิดนะคะขยับปรับโชค ท่านจะทำยังไงก็ได้ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะทำยังไงแล้วท่านจะได้เงินให้ท่านนั้นทำเลยค่ะอยากจะทำอะไรมีเป้าหมายด้านใดทำเลยหาความรู้เพิ่มเติมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆยิ่งจะเป็นการดีนะคะ คุยงานอยากทำอะไรให้เข้าไปพูดคุยได้เลยค่ะช่วงนี้ท่านมักจะมีไอเดียที่แปลกแหวกแนวคนอื่นชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดนะคะความคิดของท่านจะไม่เหมือนใครแต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านโดยเฉพาะในช่วงระยะเวลานี้และหากท่านเปิดใจนะคะกล้าลงมือทำบอกเลยว่าท่านจะทำสำเร็จพบช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงินเพิ่มได้รับโอกาสดีๆด้านการงานมีดวงได้รับผิดชอบโครงการโครงงานใหญ่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงนะคะและที่สำคัญท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมท่านใดที่มีหุ้นส่วนในเรื่องของการค้าขายเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเหมาะแก่การออกงานออกสังคมออกพบปะผู้คนถ้าท่านมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่าได้ปฏิเสธมีโอกาสได้ออกงานมีโอกาสได้ออกพบปะผู้คนให้ท่านลงมือทำอย่าเก็บตัวอย่าอยู่กับที่ติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ได้ก็ให้ทำอะไรก็ตามที่จะเป็นผลประโยชน์สำหรับท่านให้ท่านลงมือทำอย่ากลัวอย่าวิตกกังวลแต่ให้ละเอียดรอบคอบและให้ระมัดระวังการตัดสินใจก็พอนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังตกงานและว่างงานอยู่ แต่ท่านได้สมัครงานเอาไว้ค่อนข้างที่จะหลายที่ท่านมีโอกาสได้งานใหม่อีกในอีกไม่ช้าและจะเป็นงานที่ดีกว่าเดิมด้วยได้ร่วมงานกับบริษัทดังๆบริษัทในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะเรียกได้ว่าเงินเดือนที่ได้ก็สูงกว่าที่เดิมจนท่านใจฟูมีความมั่นคงกว่าที่เดิมถ้าท่านคาดหวังสิ่งใดจะสำเร็จค่ะ และคนจะเชื่อถือเพราะท่านจริงจังมีความหนักแน่นในคำพูดส่งผลให้ท่านนะคะมีคนเคารพยำเกรงแต่ให้ระมัดระวังคนที่อายุน้อยทำให้ท่านเสียหาย ระวังคนที่ท่านจะต้องติดต่อพูดคุยด้วยนะคะ เช่นอาจจะเป็นลูกน้องบริวารก็ได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่า ระวังเขาจะทำให้งานของท่านมีปัญหาระวังการติดต่อพูดคุยจะมีปัญหานะคะบางครั้งมันก็เหมือนกับว่าเขารู้เรื่องแต่เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือ คนที่ ลูกน้องบริวารนั่นเองนะคะท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมีลูกน้องบริวาร เขาจะนำความสำเร็จมาให้แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะมีบางช่วงบางจังหวะที่เขาจะทำให้ท่านนั้นเสียหายนะคะและให้ระวังคนที่เข้ามาใหม่ บางครั้งเขาจะมาแค่หวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวท่านระวังถูกหลอกถูกโกง และหลายท่านจะมีการเซ็นเอกสารพยายามดูเอกสารให้ดีๆนะคะ ระวังการเซ็นเอกสาร อ่านเอกสารให้แน่ใจให้เข้าใจแล้วค่อยลงมือเซ็นระวังบริวารจะทำให้ท่านเสียหายโดนแอบอ้างนะคะโดยภาพรวม ดาวพระราหูย้ายรอบนี้ท่านจะโดดเด่นมากๆ2เรื่อง อันดับแรกเลยก็คือการเงินของท่านโดดเด่นแน่นอน การเงินนี้ดีขึ้นแน่นอนนะคะขอเพียงอย่างเดียวอย่าอยู่นิ่งๆพยายามขยับพยายามทำอะไรให้หลากหลายมากขึ้น ถ้ามีโอกาสนำเงินไปลงทุนได้ก็ให้ลงทุนแต่มันจะต้องเป็นสิ่งที่ท่านมีความรู้และอย่าโลภมากสำหรับการลงทุนนะคะทำอะไรได้ให้ทำเป็นช่วงที่เงินมารออยู่หน้าบ้านให้ท่านพยายามหาเงินเข้าบ้านของท่านให้ได้ ถ้าท่านทำได้หลายท่านใช้คำว่า รวยหลายท่านใช้คำว่า สามารถปลดหนี้ได้บางอย่าง ได้เลยทีเดียว 2. การงานของท่านจะมีการขยับเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามงานของท่านจะดีขึ้น ความเหนื่อยยากลำบากมีมาแน่นอนนะคะและให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจผิดพลาด ท่านจะมีความกล้าอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นค่อนข้างที่จะไม่กลัวอะไรใจใหญ่ใจนักเลงด้วย อย่าไว้ใจคนอื่น อย่าตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม แล้วท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นมันจะเป็นปีครึ่งที่พลิกชีวิตของบางท่านได้เลยทีเดียวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะท่านใดที่รวยก็จะรวยขึ้น ท่านใดที่ การเงินค่อนข้างจะลำบากขัดสนในช่วงที่ผ่านมาท่านก็จะดีขึ้น นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของเราด้วยนะคะ ให้ท่านเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าท่านไม่เปลี่ยนมันจะมีเหตุให้ท่านเปลี่ยน ขอเอาใจช่วยชาวลัคนาและชาวราศีมังกรนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ท่าน ประสบความสำเร็จราบรื่นหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านนะคะร่ำรวยมีความสุขคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นสวัสดีค่ะ